สวัสดีครับผมพี่น้องครับ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะครับผม วันนี้อยู่กับ สวัสดีครับยัง วันนี้อยู่กับสาวดำลำพันธ์
อุ้ย
<laughs> พี่เจงนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ ครับผมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหมคะ ตอนนี้อยู่ที่โคราชนะครับ อยู่บ้าน FC นะครับ
เผ็ด
พี่ FC ให้มานอนที่บ้านนะครับ เพิ่นก็เลี้ยงข้าวนะครับ เลี้ยงโรตีนะครับ
อุ้ย
บรรยากาศนะครับ มีอะไรลูก มีไก่นะครับผม มีข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนะครับ
ข้าวปุ้นแล้วก็
อะไรบ้างลูก
เส้น เส้น อะไรนะ
พ่อเดินไปดูนะครับผม อยากดูยังไงพี่น้อง มีอะไรเนี่ย นะครับผม ต้าสาธุ กินคลีนนะครับผม ตอนนี้ไม่กินแป้งเลยนะครับ เอามาลอง
ก็กินบ้างไง บาง
กินบางคาบนะ
กินบางคาบ แต่ว่าบ่กินหลาย กินได้แต่แบบบ่กินหลายนะ
โอเค เส้นคือไม่เอาเลย ไอ้แค่นี้บ่เอาเส้นเลย แป้งบ่เอาเลย
ข้อย
สะก่อนนะ สะก่อน
กินได้อยู่ แต่ว่าข้อยเลือกกินเอา กินเป็นบางคาบ บางมื้อจังซี้นะ
โอเคครับ
แล้วก็คันกินแบบสามมื้อซ้อนแต่แป้งแต่เส้นก็บ่ไหว
นั่นเขาเนาะ บรรยากาศนะพี่น้อง ทีมงานเรา น้องนนท์ น้องนนท์ จะได้นอน
ยังไม่ได้อันนี้เลย
เดเด้นะครับผม จิโร่
สวัสดีค่ะ
ตำบักหุ่งโคราชนะครับ
ลำอยู่เสิงสางค่ะมื้อนี้ มาฝากท้องอยู่บ้านพี่เนม พี่เบียร์
บ้านพี่เนมพี่เบียร์นะครับ ขอบคุณพี่เนมพี่เบียร์ด้วยนะครับผม บรรยากาศ ต้องขอบคุณพี่เนมพี่เบียร์ บรรยากาศครับ บรรยากาศ ทุกคนกำลังไล่อาบน้ำอยู่ครับ โอ้ย เสียงว่ะ
เผ็ดๆ ยั่วๆ แม่น พริกเผ็ดอยู่เด้
ทุกคนกำลังเข้าคิวอาบน้ำกัน ออกมาทยอยออกมานั่งกินข้าวนะครับ บรรยากาศครับผม บรรยากาศ วันนี้เราอยู่เสิงสางครับผม เจออะไรมาแล้วเสิงสาง นี่บะหมี่โคราชปะเนี่ย
อันนี้ของแท้เด้นี่พ่อ
บะหมี่โคราชใช่ไหม
โคราช โคราช
หอมแบบน่ากินอะ
โคราชต้องกินผัดหมี่โคราช
มีลาบหมูทางไหนจ๊ะ
ลาบหมูโคราช
ตลาดอะไร
ลาบหมูโคราช
ลาบหมูโคราช
โคราชแน่บอกโคราชแน่
โคราช
โอ้ย บอกง่ายค่ะ
เอาก็ให้ว่าโคราช
บอกภาษาโคราช
โคราช ตามหาแฟนโคราชไหม
โอ้ยโสดยาก นี่อย่างอีกนี่น้ำยาขนมเส้น
นี่นี่แบบเป็นแซ่บ
นี่น้ำยาขนมเส้น
เจ้าเบิ้งที่เราเบิ้งที่เรา
นี่เขาเอิ้นน้ำยาโคราช เพราะว่า เขาที่ใส่ไก่เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะแม่น
แต่กลับบ่ฮื้อนี่แมลงแต่กลับบ่ฮื้อ
ว่าได้กลับค่ะมานอนนี่อีกคืนซะ
บ่ได้กลับบ่แมลง
มื้ออื่นเช้าจังกลับ
<laughs>
ข้าวน้ำซ้ำปลา อุดมสมบูรณ์ลาบหมูจ้า
โบแมน มันออกจากสวนมันราคาถูกอยู่แล้วแต่ว่าเขาบ่มีรถเกียร์ให้เรา
เขาไม่รถ
แค่สั่งรถเที่ยวเข้าพอดีแบ่งที่หมื่นพอดีเขาจะรถเทสุดลงเขาจะไปมาแก้ว
ได้
นาสวน30 กว่าบาท
ถ้าตัวน้ำมันมากกว่าเวลาจะเสือเลย นี่นะที่ไหนมาที่ข้าว
บรรยากาศนะครับ
ต้องศูนย์นะ ทำทุกขัดอยู่แค่นี้คือมันอดทั้งหมด
ไม่อยากรู้ว่าตอนมันถึงหน้า
ว่ามันดีไปนั่นบอก
ไม่ได้ตก
ไรลูก
ขนาดอันนี้ขนาดโต๊ะอยู่ข้างล่างเดี๋ยวแล่นขึ้นมา ขนาดโต๊ะ
จะด่าไว้เปิดกินก่อน
เอาแม่รู้โต๊ะแล้วมันว่าวันนี้ประตูมันปิดไอ้ซุปเปิดประตูแล่นขึ้นมา ไหลขึ้นมาน้ำ
บอกแค่กินมอสออกจากสวนอยู่ค่ะ
นี่ว่าพูดตัวถึงมูดมดี
พูน
พูดได้
นี่ดิ
เคยตา
ว่าตัวละแลนบ่หายาไหม ตัวละแลนบ่
เคย
ไม่เคยตาไม่มีตา
นี่เอาไปมาเป็นกันโหลดไม่ไงเดี๋ยวเด็กก็กันบักตา มัดเอาไปขังไว้ในห้องน้ำกันให้มันโป๊ดให้กันโดดมา
เอามา
เพราะว่าเป็นแผลกับนุชสี่ได้สองคนนี่ เพราะว่าเหยียบตีนนุชสี่ก่อนเข่าบอตลอดแต่ที่สองคนวันพลาดนุชสี่
ว่าหมูเขานั่งว่าเป็นอย่างนี้แต่ว่าอินุทั้งมูใหญ่มันนั่งมันโหดขาเขาไม่ได้นะ
เนี่ย
บรรยากาศนะครับ
ผู้ใดเขากับเมียนขาดีเบิด
มึงจีเมียนว่าอะไรใหญ่ไหล
พี่ก่อนชุดรอเขาตื่นแล้ว พี่ก่อนชุดรอ ต้องกับใครนะ ต้องกับใครนะฮอตซี่ เอา ทำแบบพูเตอร์
เริ่มลิ้นแล้วเริ่มลิ้นแล้ว
ส้มตำส้มเต็มนะครับผม สุดยอดนะครับ มะนาวบ่ผสมไหมลูก มันได้สุกแล้ว ทีมงานเรานะครับ มาสองคันพี่น้อง รถมารถนักร้องนะครับ แล้วก็รถ เครื่องดนตรีนะครับ
โอ้ยครับพี่
บ่แมน แมงหลายแท้
พอได้เอามานี่ มันมีที่ใดมาตามกินกับหมูแล้ว
ไม่ค่ะ
ใส่พริกหน่อยหนึ่ง
ไม่ค่าเฮีย
สูตรลับเคล็ดลับนางฟ้า
เอาแค่ ก่อนไปงานนะครับผม พี่น้องครับตอนนี้ก็ ตัดมาที่นะครับตัดมาที่หลังเวทีเนาะมาที่งานนะครับตอนนี้
ล่าสุดสีแดงสีเป็นลักส้มบอล
เป็นห่วงเป็นใย รักกันนานๆนะ
รักกันนานๆเบนน้องเบนน้องเบน
พี่เบนสีน้ำเงินใช่ไหม
เจอกันเอ้ยเราอยู่ที่เดียวกัน เราอยู่สีเดียวกัน
แล้วสีผม
เข้าไปซ้อมบอลแล้ว
สีผมไม่ต้องซ้อม
เนาะสีเราต้องซ้อม
แค่ดูร่างกายเนี่ยแค่นี้เป็นไง
กินคลีนนะกินคลีน
ไม่แรงวิ่ง
เด็กสมองเลย
เดินไปซื้อแมสกลับมายังหอบแล้วนี่
ยังไม่ทันแข่งกันรู้เลยนักบอลเราเป็นยังไง
อาหารการกินเลย แต่ยังไม่แข่ง
บรรยากาศหลังเวทีนะครับผม
นักกีฬาทุกคน
เสื้อออกมาเหรอยังไม่เห็นเสื้อเลย
มาแล้ว
ทำแล้ว
พี่ลุยโพสต์อยู่
อ๋อโอเคเดี๋ยวเข้าไปดู
สีน้ำเงินกับงามสีแดงกับงาม
ไม่น้องซันบอกว่าทำเสื้อเองได้ไหม ได้ทำมาเผื่อด้วยนะ ได้ไม่ได้มาสีแดงนะ
เจ้านักเตะอะไรนะช่อง7มาด้วยนะซันบอก
อะไรชื่ออะไร
เพื่อน
พี่เบนเหมือนกันพี่เบนเขาก็จะมาเหมือนกัน
อะไรสีเราเจอกัน
พี่โดนชิงกันเอง
ไม่ซันถามจริงจังไหม
เอามาผมมันนักบอล
ซันถามจริงจังไหมจริงจังมากแค่ไหนเตะบอลจริงจังมากไม่จริงจังหรอกแต่เวลาเตะจริงอะจริงจังทุกปีเลยจริง
ว่าจะเล่นๆแต่ไม่เล่น
ไม่เล่นจริงจังทุกปี ถุง ใช่อยากชนะหมดอะอยากชนะหมด
ถามว่าเรามีแรงวิ่งกันไหม
ใช่เราเนี่ย เราต้องเปลี่ยนกันแบบเปลี่ยนเร็วที่สุดอะ5ที่ออก
ไม่กินเนื้อไม่กินอะไรกินแต่ผักกินเป็นเต่าเลย
นักกีฬาเรา
ไม่กินเนื้อสัตว์ด้วยนะจะวิ่งไงวะไม่กินเนื้อสัตว์นี่เดินไปซื้อแมสมาเมื่อกี้ยังหอบเลย กลับมายังหอบเลยอะ
เนี่ยพี่สีแข็งแรงถึงสีหอบไม่ได้
ตายไม่ไหว เล่นไม่ได้หรอก หมอไม่ให้เล่นหรอก ออกกำลังกาย อันนี้เหรอ
ขายอยู่บ่
ผักศรีสะเกษหัวละ 25 บาท หัวแค่นี้
แต่เขามีขายอยู่ใช่ไหมที่เซเว่น
มี เซเว่นถูกกว่าเมื่อวานน่ะ
เซเว่น 25 บาท หัวใหญ่หนึ่ง อันนี้ไปซื้ออยู่ตลาด แต่ว่าเขาเจ้าขายแพงไปเลย
แต่ว่าขายแพง เขารับมาแพงมั้ง
แม่อยู่ว่า
แต่ชัยภูมิเราไปชัยภูมิอ่ะ สองหัวใหญ่ 20 บาท นะครับผม โอเคพี่น้องครับ ได้เจอกันนะ เจอกันนะครับ
ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหม รู้อย่างเดียว